คำแนะนำสำหรับคนโสดที่อยากถ่ายรูปอวดเพื่อนเหมือนว่าเรามีแฟนที่รักกันมาก แม้จริง ๆ จะไม่มี หลายคนถ้าเห็นฉันผ่านโซเชียลจะชอบคิดว่าฉันสาวเยอะ เรื่องจริงคือมือฉันเองเนี่ยแหละ <laughs> ข้างหนึ่งทาเล็บอีกข้างไม่ทา ซึ่งทำมาให้เพื่อนอิจฉาโดยเฉพาะอายกตัวอย่างง่ายๆ อย่างวันนี้ฉันมานั่งกินเปปเปอร์ลันช์เหงาๆคนเดียว แต่เพื่อนในโซเชียลจะเข้าใจว่าฉันมากินกับแฟนเพราะคลิปนี้
ที่รักเขาป้อนเธอหลายคำแล้วห่อสาหร่ายแล้วป้อนเขาบ้าง
แค่นี้คนก็อิจฉาพี่เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วค่ะ ที่ได้มากินเปปเปอร์ลันช์ลาวาชีสยืดตัวใหม่ สุดอร่อยกับแฟนแสนดีที่ป้อนให้ และกุ๊กกิ๊กกันตลอดการกิน เอาเถอะ อย่างน้อยๆถึงจะเหงาแค่ไหน แต่อาหารก็เยียวยาจิตใจฉันได้เสมอ แม้ต้องกินคนเดียว ไป let's have fun and สร้างภาพในโซเชียลต่อกัน เห็นชีสยืดขนาดนี้ ราคาเริ่มต้นถ้าสั่งเป็นเนื้อหมู แค่ 2 แบงค์แดงมีทอนเองแก ได้ชีสอย่างเยอะ จะสั่งแบบข้าวแยกหรือข้าวรวมลงมาในกระทะกับชีสก็ได้แก มีให้เลือก 2 แบบ แต่ก็จะมีให้เลือกเป็นเนื้อ US ด้วยเด็ดมากสำหรับสายคนรักเนื้อนะ และถ้าเจอฉันแอบทำท่าทางแปลกๆ แถมพูดคนเดียวที่ไหนไม่ต้องสงสัย ถ่ายคลิปหลอกเพื่อนอยู่ และหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ถ่ายคลิปตบตาเพื่อนได้อย่างแนบเนียนสำหรับวันนี้ let's have fun.